สวัสดีครับกับสวัสดีพี่ๆสมาชิก เอฟ ซี ร้านพิเนตรออดิโอทุกๆท่าน นะครับแล้วก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาววงการเครื่องเสียงกลางแจ้งครับคลิปนี้พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับการรีวิวสินค้า เครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับมือหนึ่งมือสองที่ ร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับคลิปนี้เป็นคลิปเช้าประจำวันพฤหัสนะครับผมวันพฤหัสที่ สิบเจ็ด เดือน กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับผมมีในส่วนของ Power Amp นะครับมารีวิวให้กับพี่ๆสมาชิกได้รับชมกัน มีอยู่สองแบรนด์นะครับเข้ามาอยู่สองแบรนด์สองตัวนะครับสองแท่นนะครับตัวนี้สภาพใหม่ๆนะครับสภาพสวยๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับก็แวะเข้ามาเลือกชมได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับช่องทางการติดต่อนะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ดครับและก็ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube นะครับช่องโจ๊ก Channel ช่องทาง เฟซบุ๊ค พิเนตรคำมีภักดีเพจร้านพิเนตรออดิโอครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางไลน์นะครับช่องทางไลน์ก็เบอร์ไลน์เบอร์ผมนะครับศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่ครับ ผมมีในส่วนของ Power Amp แบรนด์ทาดานะครับรุ่นใหญ่นะครับตัวนี้เป็นซีรีส์ Pro สิบห้าจุดห้า นะครับสภาพ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับตัวนี้พร้อมกล่องครบนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจหรือว่ายังมองหา Power Amp Class D นะครับตัวนี้เป็น Power Amp แบรนด์ทาดานะครับรุ่นใหญ่นะครับรุ่น Pro นะครับรุ่น Pro มีอยู่หลายรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น Pro สองจุดสี่ นะครับ Pro สี่จุดห้า เออ Pro สองจุดห้า Pro สี่จุดห้า นะครับไม่ว่าจะเป็น Pro แปด นะครับแล้วก็จะเป็นตัวนี้นะครับ Pro สิบห้าจุดห้า ตัวนี้ขับ sub bass เอ่อข้างละสามข้างละสองข้างละสามได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับท่านไหนที่สนใจหรือว่ายังมองหาอยู่นะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับเป็น Power Amp Class D นะครับเป็นแบรนด์ของทาดารุ่นใหญ่อีกซีรีส์หนึ่งนะครับ Pro สิบห้าจุดห้า นะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับตัวนี้ขายในราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับขายในราคาที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทขับสิบแปดนิ้วข้างละสองข้างละสามได้นะครับผม inbox เข้ามาได้นะครับมาดูในส่วนของสเปคกันบ้างนะครับสเปคตัวเจ้าตัว Pro สิบห้า นะครับตัวนี้นะครับผมสเปคที่แปดโอห์มจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ที่แปดโอห์มนะครับสี่โอห์มนะครับจะอยู่ที่ สองพันสองร้อย วัตต์นะครับที่สี่โอห์มนะครับ สองพันสองร้อย วัตต์ที่สี่โอห์มนะครับตัวนี้โหลดสองโอห์มนะครับสองโอห์มจะอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับ สามพัน จะอยู่ที่ เอ่อสองโอห์มนะครับจะอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับผมที่สองโอห์มก็ถือว่าเป็น power amp สภาพสวยๆนะครับสภาพใหม่ๆนะครับผม class D นะครับแรงๆเลยทีเดียวตัวนี้ผมขับลองแล้วเมื่อวานช่วงเย็นนะครับขับแรงมากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมสเปคขับสิบแปดนิ้วข้างละสองข้างละสามสบายๆนะครับท่านไหนที่สนใจ power amp ที่ แรงๆนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นแบรนด์ของทาดานะครับเป็นรุ่นใหญ่ของต่อจาก ตัว โปร แปด เลยทีเดียวนะครับตัวนั้นก็เป็นตัวรุ่นกลางๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับฝากไว้ได้ละกันในราคาที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับถัดมาจะเป็นในส่วนของ Power Amp เอฟ เอ นะครับหรือว่า First Amp Pro นะครับของดีทางชัยภูมิอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวรุ่นใหญ่เลยทีเดียวนะครับสำหรับตัว เอฟ บี เก้า ดี นะครับท่านไหนที่สนใจหรือว่ายังมองหาอยู่นะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับตัวนี้ขายในราคาอยู่ที่ สองหมื่น กับอีก หนึ่งพัน บาทนะครับราคายังไม่รวมจัดส่งนะครับ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับสภาพสวยๆนะครับตัวนี้สภาพสวยงามนะครับตัวนี้บอกเลยแรงแน่นอนนะครับดุดันนะครับท่านไหนที่สนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับมาดูในส่วนของสเปคกันบ้างนะครับสเปคนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมสเปคที่แปดโอห์มจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ วัตต์ที่แปดโอห์มนะครับหกโอห์มนะครับจะอยู่ที่เอ่อ สองพันสามร้อย วัตต์นะครับ สองพันสามร้อย วัตต์ที่หกโอห์มนะครับคูณสองนะครับ สามพันสามร้อย วัตต์คูณสี่เอ่อคูณสองที่สี่โอห์มนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมโหลดสี่โอห์มนะครับในส่วนของสามโอห์มนะครับตัวนี้กำลังวัตต์จะอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยห้าสิบ วัตต์ที่สามโอห์มนะครับ สองจุดหกหก โอห์มจะอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับที่ สองจุดหกหก โอห์มนะครับ ห้าพัน ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วัตต์นะครับจะอยู่ที่สองโอห์มนะครับสำหรับตัวนี้ก็ถือว่าเป็น power amp ขับสิบแปดนิ้วข้างละสี่สบายๆนะครับสำหรับตัวนี้สิบแปดนิ้วไว้ห้าข้างละสี่ได้นะครับสำหรับตัวนี้ครับผมสนใจ inbox เข้ามาได้นะครับสเปคไปเช็คดูได้นะครับผมเช็คดูในอินเทอร์เน็ตได้นะครับสำหรับตัวสเปครายละเอียด ของรุ่นนี้นะครับ เอฟ บี เก้า ดี นะครับผมก็รีวิวนะครับคร่าวๆให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมนะครับเผื่อท่านไหนที่ยังมองหา Power Amp แรงๆเข้ามาช่วงเย็นๆนะครับสองแท่นนะครับสนใจ inbox โทรสอบถามเข้ามาได้นะครับช่องทางเบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ดครับและก็เบอร์ผมนะครับศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ power amp สองแท่นนี้นะครับเข้ามาใหม่นะครับช่วงเย็นๆนะครับเป็น power amp มือสองนะครับตัวนี้สภาพใหม่ๆเลยนะครับวันนี้จัดไปนะครับสองอ่าหนึ่งหมื่นสองพันบาทนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ power amp ทาดาโปร สิบห้าจุดห้า นะครับ เอฟ บี เก้า ดี ครับตัวนี้จะอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ผมก็ขอจบการรีวิวนะครับแต่เพียงเท่านี้ท่านไหนที่สนใจหรือว่าต้องการเอาไว้ใช้งานสอบถามเข้ามาได้นะครับตอนนี้สวยๆนะครับผมอาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับ ชมอีกฝั่งนึง นี่ครับผมแรงๆเลยนะครับผม ฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ